ทำปรองดองนี่จะเป็นการข้ามขั้นตอนทางกฎหมายหรือเปล่าครับ
ก็ผมเรียนแล้วงานนิติรัฐนะ
แต่ช่วงนี้ยิ่งมีข่าวเรื่องคลิปวิดีโออะไรเงี้ย ยิ่งใส่ใช้กันไปมาเงี้ยฮะ มันจะเอาไปสู่ความปรองดองได้ถ้า
ก็ นี่เรื่องธรรมดานะฮะความขัดแย้งก็มีไป การปรองดองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องทำให้ ในถ้าเกิดการปรองดองกันขึ้นก็สิ่งเหล่านั้นก็หมดไป แต่ว่านักการเมืองคุณต้องมีความขัดแย้งกันด้วย นะ ถ้าว่าตามกันหมดก็ บ้านเมืองก็ไม่เจริญ
เสคะเท่าที่ผ่านมาคือการแก้ไขปัญหานะคะ ทุกคนมองว่าหลักการเห็นด้วยแต่วิธีปฏิบัติมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำเนี่ยค่ะดูแล้วมันน่าจะได้ผลแล้วนะคะที่เสในขณะนี้ว่าจะทำไงดี
ถ้าง่ายผมก็ไม่ทำของง่ายๆไม่เอา ต้องทำพอกันได้ ค่อยๆนะฮะค่อยๆคุณ รอเดือนสองเดือนก็จะเริ่ม เห็นแนวทางที่ดีนะ
คือทางเสบอก พรรคการเมืองใหม่ว่าเดือนธันวาคม น่าจะได้มีพิมพ์เขียวนะประมาณนั้นใช่ไหมเสครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ผมอยากจะ ชี้เห็นถึงรูปแบบที่ท่านพลตรีสนั่นพยายามจะทำ เพื่อเป้าหมายของความปรองดองความสามัคคี กับวิธีการที่พรรคภูมิใจทำภูมิใจไทยทำคนละวิธีการกัน แม้จะเป้าหมายเดียวกันนะครับเรื่องความจริงใจไม่จริงใจผมว่าสังคมเขาแยกแยะได้ แต่วิธีการที่สำคัญนะครับทางพรรคการเมืองใหม่เนี่ย ไม่ได้สนับสนุนวิธีการ รวบรัดตัดตอนไปออกกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งเราไม่เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นวิธีการและหลักการ แต่เราเห็นด้วยกับแนวทางของพลตรีสนั่นที่คิดว่าควรจะเริ่มต้นจากการพูดคุยกับทุกฝ่าย เพื่อขอความเห็นร่วมกันก่อน หลักใหญ่ใจความเช่น เราจะยึดหลักนิติรัฐคนผิดต้องถูกลงโทษทุกฝ่ายต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถ้ามันได้หลักการใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยวิธีการจะมาทีหลัง แต่สิ่งที่พรรคภูมิใจทำก็คือกระโดดข้ามหลักการ นะมันก็เลยกลายเป็นปรองดองแบบภูมิใจไทยแบบพรรคภูมิใจไทยก็ถูกตั้งข้อกล่าวหามากมายว่ามี หวังผลหาทรงหาเสียงอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ไม่อยากพูดแต่ว่าเอาเป็นว่าพรรคการเมืองใหม่สนับสนุนแนวทางที่ท่านพลตรีสนั่นทำแล้วเราก็คาดหวังและเราก็คิดว่ามีโอกาสอย่างน้อยๆที่สุดที่ผม อดจะคาดหวังไม่ได้ก็คือว่าอย่างน้อยเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย ต้องไม่มีการล้มเวทีกัน แต่ในรูปของลงสัตยาบันอะไรก็แล้วแต่ให้ทุกพรรคการเมืองแข่งกันว่าเราจะมีนโยบายแนวทางในการแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองอย่างไร ถ้าได้แค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันพอแล้วนะ แต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ต้อง ท่านก็ต้องคงต้องทำงานเหนื่อยมากขึ้นครับ
เชิญครับมีไหมฮะ
ไหนครับในเดือนธันวาที่จะออกมาเป็นพิมพ์เขียวรูปแบบจะเป็นยังไงครับ
คอยดูดิคอยดู นะต้องคอยติดตามอย่ากระพริบตา
แล้วมันจะเอาไปใช้ได้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงต้องไปเสนอนายกก่อนหรือเปล่าครับ
นายกก็ท่านก็เป็นพรรคหนึ่งนะก็ต้องมีความเห็นร่วมกันทุกพรรค นะครับ
คือถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะ นำไปเสนอใครเพื่อนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ
เสนอทุกภาคส่วนนั่นนะครับ
ก็คือจะเชิญทุกภาคส่วนมาเพื่อที่จะมาดูพิมพ์เขียวที่เราทำไว้
แล้ววิธีการนั้นก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะทำอย่างไรนะครับ ใจเย็นๆทานอาหารแน่อร่อยใจเย็น
เสคะพิมพ์เขียวที่พูดถึงเนี่ยค่ะหมายถึงว่าเสจะเขียนคนเดียวหรือจะมีผู้ช่วยในการที่จะช่วยคิดด้วยไหมคะในช่วง
ก็ต้องมีที่ปรึกษาต้องมี นะติดตรงไหนก็ถาม เพื่อนๆนักการเมืองด้วยกันด้วยนะครับ ว่าตรงนี้ควรไม่ควร
เป็นรูปคณะกรรมการเนี่ยหมายความว่า
ไม่นะครับไม่คณะกรรมการมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
คือระหว่างที่ยังไม่มีพิมพ์เขียวเนี่ยความเห็นที่มันแตกต่างกันของพรรคการเมืองบางพรรคหรือว่าภาคประชาชนภาคต่างๆเนี่ยเราจะมีการนำคู่กรณีมาพูดคุยเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่มีข้อยุติร่วมกันก่อนเนี่ย
ก็ผมจะทำพิมพ์เขียวก่อนถึงจะพูดคุยกันนะครับ
นะก็ขอบพระคุณเพื่อนสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านเสรีอีกครั้งนะครับ